สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์เอเชียในรายการ Asia Road Racing Championship 2020 สนามที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นที่เซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้ทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ในนามตัวแทนของประเทศไทย ส่ง 3 นักแข่งชื่อดังประกอบไปด้วย อภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ อานุภาพซามูล ลงแข่งรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี และรัฐพงศ์วิไลโรจน์ลงแข่งรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี ซึ่งรุ่นนี้เมื่อปีที่แล้ว เทพตงพิรพงษ์บุญเลิศ สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์และขึ้นโพเดียมตลอด 14 race 7 สนาม จนสามารถคว้าแชมป์เอเชียไปครองอย่างขาดลอย นับเป็นความสำเร็จของทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ในปีที่แล้วอย่างมากมายทีเดียว สำหรับปีนี้เอเชียซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี race ที่ 1 สนามที่ 1 นั้นก็ปรากฏว่า มีนักแข่งทั้งหมด 7 ชาติด้วยกัน ประกอบไปด้วยไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อิตาลี และเยอรมนี มีรถแข่งทั้งหมด 4 ค่าย ประกอบไปด้วย Yamaha YZF R1M 6 คัน Kawasaki ZX-10RR 2 คัน BMW S1000RR 2 คัน และ Ducati Panigale V4R อีก 2 คัน รวมทั้งสิ้น 12 คันด้วยกันครับ ผลการ qualify ก็ปรากฏว่า มาคุส เลเทอร์เบอร์เกอร์ หมายเลข 28 นักบิดชาวเยอรมนี qualify มาที่ 1 ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ก็คือบล็อกพักนักบิดชาวออสเตรเลีย อันดับที่ 3 อภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์นักแข่งของไทยเรานี่เองครับ อันดับที่ 4 เป็นของยูกิอิโตะนักบิดชาวญี่ปุ่น ขณะที่อานุภาพซามูล qualify มาที่ 6 ครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่ายูกิอิโตะนักบิดชาวญี่ปุ่น ซึ่ง qualify มาที่ 4 นั้น สามารถแซงขึ้นหน้ามาครองแชมป์ไปได้อย่างสวยงามใน race ที่ 1 นี้เอง อันดับที่ 2 ตกเป็นของอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์นักบิดทีม Yamaha Thailand Racing Team ควบ YZF R1M เข้าอันดับที่ 2 ได้อย่างสวยงาม และอันดับที่ 3 ตกเป็นของอานุภาพซามูลแซงหน้ามาคุสเลเทอร์เบอร์เกอร์นักบิดชาวเยอรมนี ซึ่ง qualify มาที่ 1 ได้อย่างงดงามครับ ขึ้นโพเดียมอันดับที่ 3 ส่งผลให้นักแข่งไทยทั้งสองคนนั้นกอดคอขึ้นโพเดียมได้อย่างสุดยอด ขณะที่ยูกิอิโตะนักบิดชาวญี่ปุ่น แชมป์ใน race ที่ 1 นี้ก็ใช้รถแข่ง Yamaha YZF R1M เช่นกัน ทำให้โพเดียมใน race ที่ 1 กลายเป็นยามาฮ่ากวาดเรียบครับทั้ง 3 อันดับ และนี่ก็คือภาพสวยงามของอนุภาพซามูลหมายเลข 500 และอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์หมายเลข 24 ครับนักบิดทีมยามาฮ่าไทยแลนด์ซึ่งทีมของไทยเรานี่เอง อย่างไรก็ตามนะครับใน race ที่ 2 นี้ก็ปรากฏว่าอนุภาพซามูลนักบิดของไทยเรานั้นไปพลาดพลั้ง ตั้งใจจะขึ้นโพเดียมให้ได้ แต่ก็หลุดออกไปอย่างน่าเสียดายครับในรอบที่ 8 แต่ว่าเจ้าสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์หมายเลข 24 นั้น ผลงานยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับเข้าเส้นชัยเป็นที่ 2 ตามหลังมาคุสเลเทอร์เบอร์เกอร์นักบิดชาวเยอรมนี ส่วนอันดับที่ 3 นั้นตกเป็นของบล็อกพักนักบิดชาวออสเตรเลีย กับ Yamaha YZF-R1M อีกคันหนึ่ง สรุปผลทั้ง2 race ก็ปรากฏว่าสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์นั้นทำคะแนนสะสมมาที่ 1 ครับและเป็นการเปิดประเดิมการแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่งในปีนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่นักแข่งมาเลเซียทั้ง 3 คนนั้นต้องบอกเลยครับว่าผลงานไม่ดีเลยในปีนี้ ส่วนนักแข่งฟิลิปปินส์นั้นเข้าที่ 10 ใน race ที่ 2 race แรกก็ไม่จบการแข่งขันครับ คู่แข่งของนักแข่งไทยเราในขณะนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นนักแข่งชาวเยอรมนี ออสเตรเลีย และอิตาลี มาปิดท้ายกันที่ภาพของนักแข่งไทยทั้งสองคนก็คือสแตมและอนุภาพซามูล รวมถึงยูกิอิโตะกับ Yamaha YZF R1M กวาดโพเดียม3อันดับไปครองอย่างยิ่งใหญ่ใน race ที่ 1 ของการแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่งที่เซปังสกิตมาเลเซีย สนาม 2 ที่เดเบลนออสเตรเลียจะเป็นอย่างไร ติดตามผลการแข่งขันกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ